สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบข้าวนะครับ รอบแรก นี่ลองใช้ บีออร์แกนิคพลัสนะครับ เพิ่งจะลองใช้เป็นครั้งแรกนะครับ ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบข้าว ข้าวนาปรัง กข79นะครับ นี่ก็หว่านปุ๋ยไปรอบแรกนะครับ 15-20 วันนะครับ นี่ก็ได้ 24 วันนะครับ แล้วก็มาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบข้าวนะครับ ข้าวก็กำลังแตกกอนะครับ ข้าวก็กำลังสวยๆนะครับ เขียวสวยเลยนะครับข้าว นี่ก็ใช้เครื่องปั๊ม767นะครับ หม้อลม2ลูก ใช้แผ่นอุดปอนกับวาล์วแต่งนะครับของช่างส้มนะครับ แรงดีนะครับ เป็นนี่ก็เปลี่ยนเครื่องใหม่เป็น 411 นะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมเลยครับ ช่อง Big พาชมสวนนะครับ ครับขอบคุณครับ